โครงสร้าง DNA วิชาพันธุศาสตร์ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้รู้และเข้าใจโครงสร้างของส่วนประกอบย่อยและพันธะต่างๆในโมเลกุลของ DNA สอง เพื่อศึกษาและเข้าใจโครงสร้างโมเลกุล DNA อย่างถูกต้อง
DNA นะคะ คือสารพันธุกรรมหรือหน่วยพื้นฐานที่ทำหน้าที่เก็บรักษาข้อมูลและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต DNA ส่วนใหญ่จะอยู่ในโครโมโซมภายในนิวเคลียส ซึ่งปกติจะพบได้จากน้ำเลือด น้ำอสุจิ และเส้นผม DNA เป็นตัวบ่งชี้รูปพรรณสัณฐานของแต่ละบุคคลค่ะ
แบบจำลองโครงสร้าง DNA นะคะ
โครงสร้าง DNA นะคะ เป็นสายยาวพันกันเป็นเกลียวคู่คล้ายบันไดเกลียวเวียนขวา เรียกว่าเกลียวคู่ โดยมีพอลีนิวคลีโอไทด์สองสายเรียงตัวในแนวตรงกันข้าม หรือพันกันในทิศทางตรงกันข้าม ซึ่งพอลีนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งเรียงตัวในทิศทางจาก สาม ไป ห้า ส่วนพอลีนิวคลีโอไทด์อีกสายหนึ่งเรียงตัวจาก ห้า ไป สาม แต่ละสายประกอบด้วยหน่วยย่อยของนิวคลีโอไทด์ที่เชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ค่ะ ส่วนประกอบนิวคลีโอไทด์นะคะ หนึ่ง น้ำตาลเพนโทส มีคาร์บอน ห้า อะตอม คือน้ำตาลดีออกซีไรโบส สอง ไนโตรเจนเบสจาก สี่ ชนิดนะคะ มีอะดีนีน กวานีน ไทมีน ไซโทซีน สาม ฟอสเฟต เป็นส่วนเชื่อมระหว่างแต่ละหน่วยในสาย DNA ค่ะ
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ